ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ ผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ได้ของดีอีกแล้ววิลล่าปิดดีลสอยมุสซาดิยาบี้จากเลเวอร์คูเซน ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแอสตันวิลล่าคว้าชัยชนะในการแย่งชิงตัวมุสซาดิยาบี้ปีกดาวเด่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากนักเตะเลือกย้ายมาอยู่ยังถิ่นวิลล่าพาร์คแม้ได้รับข้อเสนอสุดงามจากอัลนาเซอร์แอสตันวิลล่าทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลคว้าตัวมุสซาดิยาบี้ปีกคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับโรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าดิยาบี้ตัดสินใจเลือกซบสิงห์พังงาดเพราะอยากร่วมงานกับกุนซืออูไนเอเมรี่รวมถึงโอกาสจะได้โชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกถึงแม้ได้รับข้อเสนอชิ้นงามจากอัลนาเซอร์ยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามนอกจากนี้โรมาโนระบุว่าวิลล่าจะจ่ายเงินให้กับเลเวอร์คูเซ่นมากกว่า 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,900 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของดาวเตะจอมพลิ้วชาวฝรั่งเศสในวัย 24 ปีสำหรับดิยาบี้ที่เป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากยูริ เตรมันส์กองกลางทีมชาติเบลเยียมที่ย้ายมาแบบฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้และเปาตอเลสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนที่ย้ายมาจากบียาเรอัลด้วยค่าตัว 33 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,254 ล้านบาท ผนึกกำลังโรนัลโด ซาดิโอมาเน่เตรียมลาบาเยิร์นซบอัลนาเซอร์ ซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตรียมย้ายไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิโปรลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ The Athletic สื่อดังมาตรฐานสูงรายงานข่าวว่ารูฟเอเจนซี่ที่ดูแลมาเน่มีคิวนัดพบกับโกรันวูเซวิชผู้อำนวยการกีฬาสโมสรอัลนาเซอร์ที่โรงแรมพลายคลิฟในประเทศโปรตุเกสเพื่อพูดคุยถึงความคืบหน้าในการย้ายทีมของอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลสำหรับมาเน่ตอนนี้กำลังเก็บตัวอยู่กับเสือใต้ที่ดินแดนฝอยทองเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่โดยเป็นที่เข้าใจกันว่าสโมสรเจ้าของแชมป์บุนเดสลีกา 11 สมัยคงจะปรับค่าตัวของดาวเตะทีมชาติเซเนกัลให้สูงขึ้นกว่าเดิมที่ตั้งเอาไว้เนื่องจากก่อนหน้านี้ยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียเคยตั้งค่าหัวของมาเน่ซึ่งย้ายจากลิเวอร์พูลมาเล่นยังถิ่นอาริอันส์อารีนาด้วยค่าตัว 32 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,216 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นโดยพวกเขาตั้งใจจะขายต่อที่ราคา 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 760 ล้านบาทเท่านั้นทั้งนี้ดาวเตะวัย 31 ปีไม่สามารถสร้างผลงานได้อย่างที่บาเยิร์นคาดหวังเอาไว้โดยยิงได้แค่ 7 ประตูจากการลงเล่น 25 เกมในลีกเมืองเบียร์ แถมในช่วงท้ายซีซั่นนักเตะยังมีเรื่องชกต่อยกับลีรอยซาเน่สตาร์ทีมชาติเยอรมันหลังจากจบเกมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ แมนยูจ่ายไหวไหมจานเปียโร กัสเปรินีชี้รัสมุสฮอยลุนควรมีค่าตัว 100 ล้านยูโร จานเปียโร กัสเปรินีนายใหญ่ของอาตาลันตาระบุรัสมุสฮอยลุนหัวหอกอนาคตไกลของทีมควรจะมีค่าตัวราว 80-100 ล้านยูโรพร้อมบอกว่าที่จริงการอยู่กับทีมต่อไปน่าจะส่งผลดีกับฮอยลุนมากกว่าจานเปียโร กัสเปรินีเทรนเนอร์ของอาตาลันตาสโมสรในกาโชสลาเตลีกล่าวว่ารัสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งของทีมควรจะได้ค่าตัวอยู่ระดับ 80-100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,040-3,800 ล้านบาทโดยฮอยลุนเพิ่งย้ายมาอยู่กับอาตาลันตาในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนและเขาทำงานได้อย่างโดดเด่นจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งอนาคตไกลที่น่าจับตามองซึ่งมันก็ส่งผลให้ตลอดช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ตัวไปร่วมทัพขณะเดียวกันก็ลือกันไปว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังจับตาสถานการณ์อยู่เช่นเดียวกันหลังจากโดนถามว่าฮอยลุนจะสามารถย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่กัสเปรินีก็ตอบว่าผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะย้ายออกจากทีมหรือเปล่าในช่วงตลาดซื้อขายการเสริมทัพมันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้อยู่แล้วแต่สำหรับผมสโมสรควรจะตั้งค่าตัวฮอยลุนเอาไว้ที่ 80 90 หรือว่า 100 ล้านยูโรนะถ้าเกิดฮอยลุนไม่ใช่กองหน้าดาวรุ่งที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปในตอนนี้แล้วล่ะก็อย่างน้อยเขาก็น่าจะถือเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆผมคิดอย่างนั้นนะแต่หลังจากนั้นเราคงต้องรั้งตัวเขาได้ยากอยู่ดีเหมือนกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่เขายังมีจุดที่สามารถพัฒนาได้อีกเรื่องเหล่านี้มันแสดงให้เห็นชัดเขาต้องทำงานหนักเพื่อปรับปรุงตัวเองเพราะเขามีลักษณะพิเศษที่จะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของโลกได้กาสเปรินีแสดงความเชื่อว่าการอยู่กับอาตาลันตาต่ออีกหนึ่งฤดูกาลน่าจะส่งผลดีกับพัฒนาการของแข้งวัย 20 ปีมากกว่า ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ